หนึ่งสถานที่สำคัญคือศาลหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ
โอ้ยได้กลิ่นนั่นเลยอะ
ศิลปะ
สเปรย์
บายน อยู่ตรงข้ามซอยปอยปริงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้ที่ศาลหลักเมืองกันนะคะ โอ้ทำใหม่สวยมากเลยนะคะ ดับแรกก่อนเลยนี่เขาให้จุดธูปข้างนอก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ อันนี้คือไหว้อันดับที่หนึ่งคือไหว้ฟ้าดิน แล้วก็อันดับที่สองคือไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ เดี๋ยวก่อนโอ้ กราบฟ้าดินเขาจะใช้ธูปห้าดอกนะคะ เราใช้ธูปในใจเลยนะคะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองธูปสามดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะกล่าวคำไหว้พร้อมกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สีโรเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทวานังทีปะทูปจุปตังสักการะวันทนังสูปะพยัญชนะสัมปนังโภชานังสารีนัง อุทกังวรางปฏิเมเหตุรักขันตุอโรคเยนะสุเมธจักข้าพเจ้าขอนับถวาย จากนั้นเป็นตั้ง โอเค มีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะ โอ้โห เก่าแก่มากๆเลยนะคะ เทววิรูปักขโอ้ขออนุญาต นี่นะคะโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตเป็นปฏิบัติบูชาสามรอบนะคะ นี่คือท้าววิรุฬหกราชนะคะ ท้าววิรูฬหกราช นี่และภาพนี้หายากที่สุดคือ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเป็นคนมาเจอเพลง โหนี่สุดยอดมากเป็นรูปที่โห เป็นประวัติศาสตร์เลย เป็น แบบ ขนาดโบราณนี่เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะประทับใจสุดๆนะคะ แล้วก็มีท้าวกุเวราชนะคะ มีท้าวรัตตราชนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้ที่ มีตู้บริจาคด้วยนะคะคำว่าการงานงิ้วค่าน้ำค่าไฟนะคะ โหไม้รองเสาหลักเมืองสุรินทร์นะคะ สร้างบูรณะเสาหลักเมืองปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยวางบนแผ่นยันดวงเมือง ซึ่งประกอบพิธีวางดวงเมืองไว้ก้นเสาหลุม หลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลและฝังก้อนดินจากทิศทั้งสี่ลงในหลุม การสร้างศาลหลักเมืองเป็นการยกระดับเมืองให้มีความศักดิ์สิทธิ์ เช่นเขาพระสุเมรุเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อที่มีร่วมกันของผู้คนโอ้ค่ะก็จะแผ่นป้ายนะคะด้านนี้ก็จะเป็นภาษาจีนด้วยสำคัญก็จะมีการเสี่ยงเซียมซีปฏิบัติบูชาเรียบร้อยนะคะทางเดิมนะคะคนมากราบไหว้คุณความดีนะคะหลักเมืองสองสี่แปดวันไปเที่ยวปราสาททางศิลปะขอมและเย็นสบายมากๆเลยก็นี่นะคะที่แห่งแรกของเมืองสุรินทร์สารคุณความดีนะคะ